ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีครับได้ไปหารือผู้ว่าแคว้นลอมบาร์เดียประเทศอิตาลีเดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจผลักดันการลงทุนในสาขาที่มีศักยภาพการเกษตรอัจฉริยะอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาดครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับนายอาติริโอ ฟอนตานาผู้ว่าแคว้นลอมบาร์เดียประเทศอิตาลีโดยทั้งสองท่านต่างยินดีที่ได้พบหารือกันก็นับเป็นโอกาสสำคัญในการพูดคุยเพื่อเพิ่มพูนความร่วมมือกัน โดยนายกรัฐมนตรีชื่นชมแคว้นลอมบาร์เดียในฐานะเป็นที่ตั้งของบริษัทชั้นนำระดับโลกจำนวนมากและมี GDP สูงที่สุดในอิตาลี โดยไทยพร้อมมีความร่วมมือระหว่างกันมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านการลงทุน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีขอรับการสนับสนุนจากแคว้นลอมบาร์เดียในการผลักดันภาคเอกชนให้พิจารณาย้ายฐานการผลิตหรือเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นโดยเฉพาะสาขาการเกษตรอัจฉริยะอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งไทยมีศักยภาพและมีการลงทุนเพื่อผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจากต่างชาติจำนวนมากและพร้อมรับการลงทุนจากภาคเอกชนของอิตาลี นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเสนอให้มีความร่วมมือด้านพลังงานสะอาดรวมถึงพลังงานน้ำซึ่งแคว้นลอมบาร์เดียมีความเชี่ยวชาญซึ่งไทยพร้อมดูแลและอำนวยความสะดวกการลงทุนผ่านมาตรการส่งเสริมการลงทุนและมาตรการด้านวีซ่าทางด้านของท่านผู้ว่าของแคว้นพร้อมพิจารณาโอกาสการลงทุนและศึกษาความเป็นไปได้ร่วมกันหลังจากนี้ครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานของห้องเสื้อเซนย่าเมืองวาเดลานาและพบกับผู้บริหารของห้องเสื้อซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายระดับไฮเอนด์มีจุดเด่นที่เนื้อผ้าคุณภาพสูงผลิตโดยโรงงานในอิตาลีที่มีความประณีตขั้นสูงและเชี่ยวชาญในการผลิตผ้าแต่ละชนิดและมีชื่อเสียงระดับนานาชาติในด้านสิ่งทอชั้นเยี่ยมของโลกโดยการเยี่ยมชมงานในวันนี้ถือเป็นโอกาสในการเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงเทคนิคพิเศษที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยได้ โดยนายกรัฐมนตรีนำพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากโครงการดอนกอยโมเดลจังหวัดสกลนครที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยในการผลิตผ้าย้อมครามจากวัสดุธรรมชาติมาขยายผลต่อยอดเพื่อต่อยอดและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยในการผลิตผ้าครามจากวัสดุธรรมชาติมานำเสนอต่อแบรนด์เซนย่าและแบรนด์ชั้นนำอื่นๆให้พิจารณานำกระบวนการย้อมผ้าครามของไทยมาเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตผ้าครับ